ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูเงาะนะคะ มาพบกับกิจกรรมประดิษฐ์ประดิษฐ์อะไรนะเด็กๆอยากรู้ไหมคะนี่เลยค่ะ จ๊ะเอ๋อะไรคะใช่แล้วค่ะโอ้เหมือนแว่นเลยใช่ไหมคะแว่น ส่องอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะไปส่องนะคะเด็กๆเรามาประดิษฐ์กันก่อนค่ะอุปกรณ์นะคะก็มีกระดาษนะคะตัดเป็นรูปวงกลมแล้วก็มีด้ามยาวขนาดนี้นะคะคุณครูเงาะจะมีไปให้เด็กๆนะคะ และอุปกรณ์ต่อไปนั่นก็คือสีเทียนค่ะ เมื่อเด็กๆมีสีเทียนแล้วนะคะเดี๋ยวเด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูเงาะเลยนะคะ เราจะใช้สีนะคะนี่ค่ะคุณครูเงาะจะใช้สีเขียวค่ะ
นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะลากนะคะตามขอบเลยนี่ค่ะสีเขียวเห็นไหมคะ นี่ค่ะสีเขียว และเด็กๆก็ ครูเงาะจะทำเป็นวงกลมนะคะเด็กๆอาจจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่เด็กๆเลยค่ะ วาดให้สวยงามเลยนะคะนี่คุณครูเงาะจะทำเป็นขอบก่อน แล้วคุณครูเงาะก็จะเปลี่ยนสีค่ะใช้อีกสีหนึ่งนะคะนั่นก็คือสี เหลืองค่ะนี่ครูเงาะก็จะตกแต่งตรงขอบนี้นะคะเห็นไหมคะ ทำขอบก่อน แล้วแต่เลยนะคะคุณครูเงาะจะตกแต่งขอบเด็กๆอาจจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่ของเด็กๆเลยนะคะตกแต่งให้สวยงามเลย นี่ของคุณครูเงาะนี่ค่ะ เห็นไหมคะแล้วครูเงาะก็จะเปลี่ยนสีอีกค่ะ ต่อไป ที่จับนะคะคุณครูเงาะก็จะ ทำเป็นเดินเส้นก่อนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ของครูเงาะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอาจจะตกแต่งเป็นลวดลายอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เลยค่ะให้สวยงาม ของครูเงาะ ตกแต่งเท่านี้ค่ะส่วนของเด็กๆนะคะก็เพิ่มเติมตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ
และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ แว่นก็จะออกมามีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเอ๊ะแต่คราวนี้ เด็กๆคะเราไปส่องกันเลยค่ะดูซิว่าเมื่อเอาแว่นนี้ไปส่องสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวนั้นจะเห็นเป็นอะไรกันบ้างอยากรู้หรือยังคะถ้าอยากรู้ตามครูเงาะไปเลยค่ะ
ส่องดอกไม้ก็เห็นเป็นรูปดอกไม้เลยเห็นไหมคะเด็กๆโอ้ ค่ะสำหรับครูเงาะและ แว่นมหัศจรรย์วันนี้ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนขอให้เด็กๆสนุกกับการไปส่องดูสิ่งต่างๆนะคะบ๊ายบายค่ะ